สวัสดีครับ ผมนัทจากช่อง YouTube นัท ISUZU นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการส่งมอบ FRR190 ขนาดความยาวของคอกเกษตรคันนี้อยู่ที่6เมตร50นะ ขนาดความสูงของคอกนะ ผมวัดตั้งแต่ความสูงขอบกระบะขึ้นไป จนถึงขอบกระบะบนอยู่ที่2เมตร60นะครับ ความสูงรวมตั้งแต่พื้นถึงขอบกระบะบนนะอยู่ที่3เมตร50ความกว้างของกระบะนะครับอยู่ที่2เมตร55ความกว้างในอยู่ที่2เมตร50นะคันนี้เป็น FR190 ที่บรรทุกสินค้าน้ำหนักรวมนะ รวมการบรรทุกด้วยนะ อยู่ที่ประมาณ10ตัน หากใครจะซื้อ FRR190 และ210 นะ คันนี้บรรทุกสินค้ารวมเลยนะ ไปชั่งตามด่านชั่งน้ำหนักนะครับ ประมาณ10ตันกับอีก400โล10ตัน400โลเนี่ย ถ้าเราหักในส่วนของหัวรถชัสซีล้อยาง แล้วก็ในส่วนของคอกเนี่ย หักออกไปเลย3ตันครึ่ง น้ำหนักสินค้าที่เราจะบรรทุกเนี่ยได้อีกแค่6ตันครึ่งเท่านั้นนะครับ หากใครสนใจ FRR นะครับก็กะระยะการบรรทุกประมาณนี้ หากท่านบรรทุกสินค้าประมาณ5ตันถึง6ตัน FRR190 ขนาดความยาว4เมตร3ก็มี5เมตร6ก็มี หรือจะเอา6เมตร5คันนี้เลยก็ได้นะครับ บรรทุกสินค้าประมาณ10ตันกับอีก400โล น้ำหนักรวมนะ เป็นที่เข้าใจแล้วนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ หากใครต้องการ บรรทุกสินค้าประมาณ 5-6 ตัน คันนี้ตอบโจทย์เลยครับ แบบนี้เลยนะฮะได้แบบนี้เลย ใช้เงินดาวเพียง 89,000 บาท ครบจบเลยนะ รวมประกันภัยชั้นหนึ่งแล้ว รวมคอกให้ รับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางในส่วนของหัวรถนะครับ ในส่วนของคอกประมาณ 2 ปี เข้าสู่บริการได้ทั่วประเทศแล้วก็จัดส่งรถให้ท่านได้ถึงบ้านท่านทุกที่เลยนะครับ อยู่ที่ไหนผมจะส่งให้ทุกที่เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากใครสนใจก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 082 086 7474 อันนี้เบอร์ผมเลยนะ ผมทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ หรือ ID Line ผมนะอนัท7474 นะครับ QR Code ผมทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ แอดเข้ามาได้เลยนะครับ เป็น QR Code ผมนะ ไม่ใช่มิจฉาชีพอะไรใดทั้งสิ้นนะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แอดเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ หากใครสนใจ FRR ไม่ว่าจะเป็นตัว 190 หรือ 210 เลือกขนาดความยาวมาได้เลย4เมตร3 5เมตร6และ6เมตร5จำง่ายๆนะครับ FRR ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะ ก็เปลี่ยนหน้าใหม่ มีไฟ LED LED Tech นะ กระจังหน้าสีเงิน เบาะนั่งคนขับเป็นแบบถุงลมด้วย คันนี้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การขับขี่แบบทันสมัยเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของคอกกัน หากใครสนใจก็ดูให้จบเลย หากใครรู้อยู่แล้วนะครับ ก็โทรเข้ามาถามรายละเอียดได้เลยนะครับ ในช่องนัด ISUZU ไปดูกันเลยครับ